เราก็จะมาดูตัวความเสียหายของปั๊ม พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สาม ตัวนี้กันนะครับ ก็เป็นรุ่น รถขุดยอดฮิตตัวหนึ่งเหมือนกันในบ้านเรานะฮะ ตัวนี้ภายในเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวปั๊มช่วยแล้วก็ไส้ภายในเขาค่อนข้างที่จะเสียหายหนักเลย อาการของเขาคือว่าไม่มีแรงในการทำงานเลยไม่สามารถยกบูมหรือว่าเดินได้ หลังจากที่เราทำการซ่อมแก้ไขเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการเทสทดสอบให้กับทางผู้ใช้งานก่อนที่จะนำไปติดตั้งกันนะครับ อันนี้เรามาดูกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากการที่เราลองเช็คตัว regulator ของตัวปั๊มรถขุด พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สาม ตัวนี้ดูก่อนนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราลองยิง line pilot ดูปึ๊บ อ่า พอยิง line pilot ปั๊บเนี่ย อัตราไหลเขาทำการ เอ่อ เปลี่ยนแปลงทันทีก็คือมี มีการลดลง อันนี้เราลองเช็ค regulator ดู เดี๋ยวเราจะลองหยุดหยุดจ่าย line pilot นะครับ พอเราหยุดจ่ายแล้วเนี่ย อัตราไหลเขาจะกลับมา เดี๋ยวสักครู่เราก็จะลอง test แรงดันดูก่อนนะครับ เบื้องต้นเจ้าปั๊มตัวนี้เนี่ย ตัว main control เขาจะตั้งเอาไว้ประมาณสัก สองร้อยแปดสิบห้าถึงสองร้อยแปดสิบ นะ เราก็ test ที่ สองร้อยแปดสิบ บาร์เลย ก็ประมาณ สี่พันหกสิบ พี เอส ไอ ครับผม อ่า ประมาณนี้ เราลอง test ดูสิ ปึ๊บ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  สองร้อยสี่สิบ บาร์แล้ว สองร้อยแปดสิบ บาร์ โอเค ทำงานได้ปกติแล้ว ปั๊มตัวนี้ ตัวนี้โดยมากก็จะเสียหายจากการที่ตัวยอยครับผมครับ เขาชอบเสียครับ ตัวปั๊มรถขุดตัวเนี้ย แล้วก็ตัวน้ำมันขาดก็ต้องระวังนะครับ อันนี้เราเรา test ปั๊มช่วยดู ปั๊มช่วยนี่เราจะ test เอาไว้สัก สองร้อย บาร์ครับผมครับ test ไปแล้วนะฮะ สองร้อย บาร์ ปิ้ง ทำงานได้ปกติเลย เดี๋ยวเราก็ลองทำการเช็ครั่วซึมอีกสักหน่อยหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะไป test ทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ ปกติแล้วเราก็จะทำการ test ไป test มาก่อนที่จะทำการส่งมอบให้กับทางผู้ใช้งาน ตัวนี้ก็ก่อนที่จะส่งมาให้เรานี่ตัวหน้านี่เสียหายค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวปั๊มลักษณะที่มี port แรงดัน main อยู่หนึ่ง port เราไปดูกัน เดี๋ยวเรา test อีกทีหนึ่งครับผมครับ นี่เราก็ test เลย ปึ้ง แปดสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยหก สองร้อย สองร้อยสี่สิบ บาร์ สองร้อยแปดสิบ บาร์ครับผมครับ โอเค ก็ตัวปั๊มตัวนี้ก็ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการส่งมอบให้กับทางผู้ใช้งาน